เดี๋ยวเราจะพามาดูการรับทุเรียนแบบมือเปล่ากันค่ะ เพราะว่าเป็นทุเรียนไร้หนามนั่นเองตอนนี้ทำไว้หลายลูกนะคะ
ต้น
แต่ว่าร่วงหมดแล้วเหลือแค่กระติ้วนึงไร้หนามนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ
เหลือ
ทุกคน คือแบบมันจับง่ายถือง่ายแล้วก็ปอกง่ายสุดๆ อันนี้จะปีนมาตัดข้างบนนะคะ
อะ
ซึ่งกระสอบไม่สามารถรับได้เพราะว่าน้องไม่มีหนามให้เกาะก่อนไปสวนทุกครั้งเจอก็จะทาเป็นกันแดดราชินะคะกันน้ำกันเหงื่อดีมากเวอร์อ่ะลูกแรกเราก็ตัดแล้วก็โยนให้คุณสกายรับไปเลยค่ะ
นี่ กัน
แอบมีเจ็บนิ้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่เคยรับแบบมือเปล่าแบบนี้แต่ก็เก่งเด้อว่าไม่ได้รับได้ทุกลูกค่ะทุเรียนไร้หนามเนี่ยปีนขึ้นมาแกะแบบกับมือเลยนะคะแบบนี้จะรู้สึกว่ามันจะมีความหวานกว่าทุเรียนแบบมีหนามนะใครไม่ชอบปอกทุเรียนอ่ะ
เฮ้ย ค่ะ คะ นะ
ทุเรียนไร้หนามตอบโจทย์สุดๆ อันนี้จอยก็ทำไว้ประมาณ ห้าหก ลูกนะคะ ลูกที่เหลืออยู่ก็คือลูกที่สมบูรณ์
คะ
มั้งทำไมเป็นอย่างนั้นในที่สุดปีนี้ก็ตัดหมดแล้วนะคะ
เย่
ใครอยากให้จอยทำอีกเนี่ยก็บอกมาได้มาได้เลยนะจะจะได้ทำอีกเยอะๆคนว่ามันเหมือนอะไรอะตะมุตะมิสุดๆไปเลยอะแล้วทุเรียนเนี่ยอยู่บนเขาชันประมาณ
เม ทุก
สี่สิบห้า องศานะคะฉะนั้นความหวานไม่ต้องพูดถึงนี้
คะ
ใครได้รับทุเรียนไร้หนามไปแล้วก็มารีวิวกันได้นะคะ
ใคร
แต่ว่าถ้ามีปัญหาก็สามารถเคลมได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนทุเรียนที่เนี่ยคือต้องใช้รถไถนะคะ เฮ้ยมีเลขด้วยอะเดี๋ยวหาดูอีกก่อนนะว่ามีเลขไหนอีกบ้าง เผื่อจะได้สามตัวเด้อกินทุเรียนจนจะเป็นร้อนในแล้วค่ะ
กิน
กินมังคุดบ้าง อยู่สวนนี้ดีมากเลยนะคะ คืออยากกินอะไรคือได้กินเลยค่ะช่วงนี้อุ้ยอิจฉาเงาะต้นนั้นจัง
นี้
แต่ว่าไม่ใช่เงาะเราค่ะทุกคน ตัดหมอนทองตัดไร้หนามเสร็จเราก็มาตัดทุเรียนก้านยาวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูลูกเล็กกันว่าเนื้อจะเป็นยังไงค่ะทุเรียนก้านยาวเนี่ยเม็ดค่อนข้างใหญ่นะคะ
ค่ะ
แต่ลูกจะกลมสวยเลยค่ะ
คะ
เนื้อก็จะได้แบบนี้เลย creamy creamy จะไม่ค่อยมีเนื้อกรอบนอกนุ่มในสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูพูเล็กอันนี้กันว่ามีเนื้อไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยมีเนื้ออยู่เด้อเท่านี้กำลังพอกินเลยอ่ะทุกคน
ลูก
ดูดีเล็กๆน่ารักมุมิสุดๆใครชอบกินก้านยาวเม้นมาเลยค่ะ
สุด